สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลา Fishing Tomorrow นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กันที่บึงหวายอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาถึงหมายได้ประมาณแปดโมงเช้า ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงหน่อยๆนะครับ ก็จะเตรียมอุปกรณ์เหวี่ยงเบ็ดกางไฟชีตเตรียมของเสร็จก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมง วันนี้เราจะมาอยู่กันสองวันหนึ่งคืนนะครับ ที่บึงหวายฝากเพื่อนๆติดตามผลงานมาลุ้นกันครับว่าจะมีโทฟี่อะไรใหญ่ๆกลับบ้านหรือเปล่า ติดตามชมกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ก็จำนวนนักตกปลาที่บึงหวายก็พอสมควรนะครับ คนเยอะอยู่ แต่ด้านในเข้าไปไม่ได้ครับ เพราะเมื่อวานฝนตก ฝนตกหนักทางมันแฉะมันเปียกครับ ก็จะตกได้แค่โซนนอกๆครับ ตีเบ็ดเสร็จตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง เปลี่ยนเหยื่อไปสามรอบ ยังไม่มีวี่แววของปลาสักตัวนึงเลยนะครับ วันนี้ เงียบกริบ
นั่งนั่งไปอีกสักครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกว่าเหมือนเบ็ดคันกลาง จะมีอาการเหมือนปลากินนะครับ แต่ดึงไม่แรงคาดว่าน่าจะเป็นปลาเล็ก แต่ถ้าเกิดได้ปลาตัวเล็กก็ดีนะครับ จะได้เก็บไปทำเป็นปลาเหยื่อไว้ตก ปลากายปลาชะโดนะครับ และแล้ว คันซ้ายสุด ก็เริ่มมีอาการนะครับท่านผู้ชมสังเกตคันซ้ายสุดให้ดีนะครับ ช่วงจังหวะ นี้ ต่อไปนี้นะครับ
ไม่รู้ไอ้กายได้ดูครับ ไปขอสองสติผมหน่อยครับ เอ๊ะ อ่าปลาหั่นครับ เหรอตรงนี้เหรอครับ ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับ ปากกายครับนี้ เฉือนเนื้อปลาสร้อยแล้วก็ตีทิ้งนะครับ ทั้งวัน ตั้งแต่เก้าโมง
เป็นปลากายตัวแรกในรอบสองปีของผมนะครับ จากเมื่อสองปีที่แล้วตกที่แม่น้ำ ตัวนั้นได้ ไปประมาณไซส์ประมาณห้าโลนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะ ไม่ถึงครับน่าจะเล็กกว่า ตั้งแต่เช้าปลาไม่กินเลย ได้ปลาเล็กมาหนึ่งตัวก็หั่นเนื้อ เกี่ยวเบ็ดตีทิ้งไว้ครับกะตกปลาชะโด ยังไม่เห็นตัวปลากายขึ้นเลยครับตั้งแต่ตอนที่ตีไปตอนแรก ก็ ตอนกินก็ยังคิดว่าเป็นปลาชะโดอยู่เลยครับ
ครับวันนี้ก็ คันเดิมครับรอกไวกิ้ง คันวีว่าหกฟุต คันดั้งเดิม ตั้งแต่เริ่มตกปลาใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ เลด สลิงหุ้มพลาสติก ความยาวเก้านิ้วแล้วก็เบอร์สิบสามนะครับ ครับ ครับเพื่อนๆก็ เมื่อช่วง ประมาณบ่ายสามนะครับ บ่ายสามโมง ได้ ปลากรายมาหนึ่งตัวนะครับ หลังจาก ที่วันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าตีเบ็ดเสร็จประมาณเก้าโมงตี ตีลำขนมปังครับ ตีไป เจ็ดคัน ก็เหลือ เหลือไว้คันนึง เหลือคันเล็กไว้ก็กะว่า ถ้าตกได้ลูกปลาก็จะเอาลูกปลาเกี่ยวไว้ตี ปลากายตีปลาชะโดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้อะ ปลาไม่กินไม่ตอดเลยนะแต่เช้า ประมาณสักบ่ายสองกว่าๆประมาณบ่ายสอง ดึงเบ็ดมาเก็บเบ็ดจะมาเปลี่ยนเหยื่อก็มีลูก ลูกปลาตะโก ตัวสักสองนิ้วได้ครับ ติดเบ็ดมา ก็เลย ขอดเกล็ดแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวกับ สลิงนะครับ อ่าเป็นตะขอเป็นสลิง เบอร์สิบสามครับ เห็นสั่งมาจาก ใน Shopee นะครับ ซื้อมา ก็ถือว่า ใช้งานได้แล้วนะครับ เกี่ยวทิ้งไว้ น่าจะไม่ถึงชั่วโมงครับก็บ่ายสองกว่าๆของนั้นไม่ถึงชั่วโมง ปลามันก็ กินครับผมว่าจังหวะอยู่ตรงใกล้กล้องพอดีนอนตรงใกล้ๆโทรศัพท์พอดี มันก็ดึง เอ็นมันตึงแล้วก็หย่อนตึงแล้วก็หย่อน เลยเปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปนั่งนั่งรอ สักพักมันก็ดึงฟืดลอกลั่น ก็สวนปุ๊บติด ก็พี่เต็นท์ข้างๆที่ตกข้างๆเขามาช่วยตักนะครับก็เอาขึ้นมาได้ไซส์ประมาณสักสามโลกว่าๆน่าจะประมาณสักสามโล ก็กินคันเล็กอีกแล้วนะครับกินรอกไวกิ้งแล้วก็กินคัน หกฟุตคันเล็กอีกแล้วจากคันนี้ที่ได้ ปลาม้าจากเขื่อนกระเสียวมานะครับคันเดียวกันเลยแล้วก็วางตำแหน่งเดียวกันเลยซ้ายมือสุด อันนี้ ไปคลองไผ่ก็ได้ครับคันนี้ได้เลยเหมือนกันไซส์สามโลกว่า คือคันนี้ในหมานหมานจริงๆแล้วก็จะซื้อคันมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็ไม่ละใช้ไปอย่างนี้แหละ ก็ยังมีเวลาคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยว ก็มาลุ้นกันต่อว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มขึ้น บ้างนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเย็นแล้วนะครับ เราก็มาจัดการเตรียม กางเต็นท์ เตรียมที่นอนกันนะครับ กางเต็นท์เสร็จก็ เตรียม มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นวันนี้ก็จะเป็น อาหารง่ายๆนะครับ เป็น มาม่าเกาหลีนะครับ ในวันนี้อยู่คนเดียวก็ทำทานง่ายๆ สบายๆนะครับ
ก็ต้มมาม่าครับ ผ่านมาเลยกันครับ ทิ้งเต็นท์ไปแล้วนะครับเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ พอช่วงเย็นอากาศจะดีแดดร่มลมตก ก็ลมแรง ฝนฟ้าครึ้มมาเลยครับ วันนี้จากนักตกปลา ก็มาเป็นผู้ประสบภัยอย่างเต็มตัวนะครับ เขาเต็นท์หนีฝนเลยไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าครับเต็นท์นี้ จากนักตกปลา ก็มาเป็นผู้ประสบภัยพายุฝนนะครับ ฝนตกลมแรงมากครับพัดเต็นท์ และกางเต็นท์ใหญ่อยู่นะครับ คุมเต็นท์หลังนี้อยู่เต็นท์ปลิวไปหมดเลยครับ ฝนเบาลงแล้วนะครับแต่ลมก็ยังมีอยู่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะอยู่ได้หรือไม่ครับ ดูแล้วฝนท่าจะตกทั้งคืนนะครับ ทุกคน น่าจะตกต่อไม่ได้ครับ ก็ยังไง ต้องขอตัวเข้าเต็นท์ก่อนนะครับเพราะว่ากินข้าวเย็นไปเรียบร้อยแล้วลงมาอีกแล้วครับตกมาอีกรอบแล้ว ก็เดี๋ยว ตอนเช้าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ งานดักกุ้งฝอยของเรานะครับ ทิ้งไว้ทั้งคืนก็พอได้อยู่นะครับ ร้อยตัวได้ มาครับผู้ชม ตัวนี้ กล้องอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าปลากินอยู่ตรงตรงนู้นก็เลยไม่ได้ รีบวิ่งไปไม่ทันเปิด หลังจากที่รอมาทั้งวันเมื่อวานนะครับ วันนี้เข้าแล้ว จัดไป ก็สวัสดี เช้าวันที่สองที่บึงหวายนะครับ หลังจากเมื่อวานทั้งวัน ช่วงเช้า ของน้องมอสครับกินไปตัวหนึ่งปลาตะโกก ไซส์ประมาณสองโล ประมาณแปดโมงกว่าๆแล้วก็เงียบกันทั้งวันเลย แล้วมามีช่วงบ่าย ผมได้ปลากายขึ้นมาหนึ่งตัว ลองกลับไปชั่งลองชั่งดูแล้วนะครับได้ประมาณไซส์สามโลนะครับตัวเมื่อวานที่ได้ ประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปอีก จนช่วงเย็น พอแดดลมลมตกก็เออนั่ง กะว่า เผื่อปลาจะเข้าเย็นเข้าหัวค่ำสรุปเข้าจริงๆนะครับ ฝนเข้าเต็นท์เต็มเลยน้ำเข้าเต็นท์แล้วก็ลมแรงมาก ก็ต้องม้วนเบ็ด ขึ้นมาเก็บพาด บาไว้นะครับ แล้วก็หยุดตกกันไปเลยแล้วมาตกตอนเช้าต่อ เมื่อเช้า ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ กล้องอยู่อีกที่แล้วก็ เบ็ดอยู่อีกที่นึง แล้วปลากินก็ ไม่ได้หยิบกล้องไป เพราะว่าปลาดึงแรงครับ ตกใจรีบไปคว้าเบ็ด เจ็ดโมงกว่าๆได้ปลานิลมาอีกตัว น่าจะไซส์ประมาณสองโล วันนี้มีเวลาอีก เกือบเกือบวันนะครับ ก็เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ ช่วยลุ้นกันต่อไปนะครับ อีกครึ่งวัน
เอาเลยนะ ปลาน้อยจังวะนะ
ดูแล้วน่าจะเป็นปลาเหยื่อ
โอ้โห
ใช่ไหม ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อ โอ้โหนี่ไปกันเลยกำลังเกี่ยวเลยนี่
กำลังเฉือนเนื้อเลยไซส์เนี้ย ครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันพอดีวันนี้ มีธุระนะครับลองไปกิน ข้าวกับครอบครัวที่บ้านเพราะวันนี้ตรงกับวันแม่พอดี ก็สำหรับทริปนี้ อี พี นี้นะครับที่บึงหวายกกพานนครสวรรค์ก็ ผลงานได้ได้แค่สองตัวนะครับ เมื่อวานช่วงบ่ายได้ปลากายหนึ่งตัวแล้วก็เมื่อเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่า ได้ปลานิล ปลานิลโบมาอีกหนึ่งตัวนะครับไซส์ประมาณสองโล ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่อง Fishing Tomorrow กันด้วยนะครับก็อย่าเพิ่ง หนีกันไปไหน กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ติดตามกันไว้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ